เข้าเวรเหมือนเดิมวันเนี้ย วันหยุดก็เข้าเวรอ่ะ แปดดำดีแล้ว กาแฟดำ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามมาสองวิสามวิสี่วิห้าวิ ลาไปตกปลาที่ไหนเนี่ย ไม่ได้ว่างเลย ไม่ได้ว่างลาไปตกปลาเลย ไม่ได้ว่างลาไปตกปลาเลย เข้ามากดไลค์กดแชร์วันนี้ก็ วันที่แปดเดือนเก้าหกเจ็ด อาทิตย์หนึ่งแป๊บเดียวจะ เป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยเดือนหนึ่งอ่ะ จะหมดแล้วเนี่ยจะถึงกลางเดือนแล้วเนี่ย แวบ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  กลางเดือนแล้วแวบแวบกลางเดือนแล้ว แวบกลางเดือน ว่าไหน
ขอดูก่อนนะ ขอดูก่อนนะ ซอยที่ซอยสี่ไม่ที่สามเจ็ดครับพี่
เนี่ย ทำไมสั่งของเยอะจังแล้วอ่ะ รวยเหรอมีตังค์เหรอ มีอะไรไม่รู้ เข้ามาสองคน คนมีเจ็ดสิบล้านมาดูแค่สองคนเนี่ย ยังไม่ตื่นเนี่ยบ่ายสองนั่นนะยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นนอนเนี่ย